สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมากๆเรื่องใบมะกรูดครับผม ที่เราคุ้นเคยกันดีในครัวไทยนี่แหละ แต่เชื่อไหมครับว่าประโยชน์มันมีมากกว่าแค่ใส่ต้มยำนะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งภูมิปัญญาโบราณ ทั้งงานวิจัยใหม่ๆ วันนี้เลยอยากจะชวนมาดูกันให้ลึกซึ้งขึ้น ว่าไอ้ใบเขียวๆเล็กๆ เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แบบว่าศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่กลิ่นหอมๆอย่างเดียว ที่เขาว่าใบเล็กๆ แต่ประโยชน์ใหญ่เกินตัวเนี่ยน่าจะจริงนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ใบมะกรูด หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ Citrus hystrix เนี่ยนะคะ ก็เป็นพืชตระกูลส้มมะนาวที่เรารู้จักกันดี จุดเด่นก็คือใบที่เป็นสองตอนติดกันเหมือนปีกผีเสื้อเล็กๆ แล้วก็กลิ่นหอมฉุนที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ซึ่งนอกเหนือจากการเป็นเครื่องเทศในอาหารแล้วเนี่ย คือมันเป็นสมุนไพรสำคัญด้วยนะคะ มีเรื่องราวน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยค่ะ
เอาละครับ มาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้ามองย้อนไปในมุมภูมิปัญญาไทยเนี่ย คนสมัยก่อนนี้เขาใช้ใบมะกรูดหลากหลายมากเลยนะครับ อย่างที่ได้ยินบ่อยๆ ก็เรื่องดับกลิ่นตัว กลิ่นเหงื่อ
อ๋อค่ะ ที่เอามาขยี้ขยี้แล้วใส่น้ำอาบหรือต้มอาบใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ หรือบางทีก็แค่เอาใบไปวางตามซอกตามมุมในบ้าน เขาว่าไล่มด ไล่แมลงสาบเลยด้วย
อืม จริงด้วยค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
แล้วก็มีเรื่องดูแลเส้นผมอีก ต้มน้ำใบมะกรูดมาล้างผมสระผม ลดรังแคลดผมร่วงอะไรแบบนี้
ค่ะ แล้วก็เรื่องคลายเครียดที่เอามาต้มน้ำแล้วสูดดมไอระเหย ก็น่าทึ่งนะคะว่าเขาสังเกตกันได้ยังไง
นั่นสิครับ ไม่ต้องมีแลบไม่มีกล้องจุลทรรศน์ แต่รู้สรรพคุณ
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ภูมิปัญญาเหล่านี้เนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันค้นพบเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญเลยคือน้ำมันหอมระเหยหรือ essential oil ที่อยู่ในใบมะกรูดนี่แหละค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะคะ อย่างของมหิดลหรือที่ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศ ก็ยืนยันตรงกันว่าในน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีสารสำคัญเพียบเลย อย่างแรกที่เด่นมากๆก็คือสารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระสูง พวกฟลาโวนอยด์ลิโมนีนอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ที่ช่วยเรื่องชะลอความเสื่อมของเซลล์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วยปกป้องเซลล์ แล้วก็ลิโมนีนที่ให้กลิ่นสดชื่นๆ แบบส้มๆ มะนาวๆ นั่นก็ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังพบว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วย
ต้านการอักเสบ อันนี้ดีกับใครเป็นพิเศษครับ
ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีภาวะอักเสบเรื้อรังค่ะ อย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวาน หรือโรคข้ออักเสบบางชนิด แล้วก็ยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราบางชนิดได้ด้วยนะ
โหครบเลย
ค่ะ ก็อาจจะส่งผลดีต่อเรื่องระบบทางเดินหายใจ หรือปัญหาผิวหนังบางอย่างได้ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือกลิ่นหอมๆของมันเนี่ยแหละค่ะ กลิ่นนี้มันส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรงเลย ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด
อืม พอเครียดน้อยลง ความดันก็อาจจะดีขึ้นไปด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นผลทางอ้อมที่สำคัญเหมือนกัน คือทั้งหมดนี้มันส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมเราได้จริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูดีมากๆเลยครับ และทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาใบมะกรูดมาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ จังๆ เนี่ย นอกเหนือจากแค่ฉีกใส่ต้มยำแกงเผ็ดไม่กี่ใบ มีวิธีอื่นแนะนำไหมครับ ให้ได้ประโยชน์เต็มที่ขึ้น
มีค่ะ มีหลายวิธีเลย แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ วิธีแรกที่ง่ายมากๆเลยคือ เอาใบมะกรูดไปตากให้แห้งสนิทเลยค่ะ แล้วก็เอามาบดให้ละเอียดเป็นผง เก็บใส่ขวดโหลไว้
อ๋อ บดเป็นผงเลย แล้วไปทำอะไรต่อครับ
ก็เอาไว้โรยในอาหารค่ะ โรยในแกงจืด ผัดผัก หรือจะคลุกข้าวสวยร้อนๆกินก็ได้นะคะ ได้ทั้งกลิ่นหอมๆ แล้วก็ได้สารสำคัญเข้าร่างกายง่าย ๆ เลย
น่าสนใจครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
อีกวิธีที่คนนิยมทำกันก็คือ เอาใบสดมาซอยบางๆ เลยค่ะ ซอยฝอยๆ แล้วก็นำไปทอดให้กรอบ
อ๋อ ที่ไว้โรยหน้ายำ ลาบ ส้มตำอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ กรอบๆเคี้ยวเพลิน
ใช่ค่ะค่ะ หรือจะทานเล่นเปล่าๆ ก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดดีต่อสุขภาพมากๆด้วย คือชงเป็นชาดื่มค่ะ
ๆชาใบมะกรูดทำยังไงครับเนี่ย
ง่ายมากค่ะ ใช้ใบมะกรูดสดหรือแห้งก็ได้ประมาณ 3-5 ใบ เอามาฉีกๆ หรือขยี้เบาๆ พอให้กลิ่นออก ใส่ลงในแก้ว แล้วก็เทน้ำร้อนจัดๆ ตามลงไปเลยค่ะ ทิ้งไว้สัก 5-7 นาที
อืม แค่นี้เองเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็กรองใบออก อาจจะเติมน้ำผึ้งหรือบีบมะนาวลงไปนิดหน่อยตามชอบ ได้เครื่องดื่มร้อนๆ หอมสดชื่น ช่วยผ่อนคลายได้ดีมาก เหมือนอยู่ในสปาเลยค่ะ
ฟังดูดีจังเลยครับ ต้องลองทำดูแล้ว
ค่ะ แต่ว่าการใช้ประโยชน์ก็มีข้อควรระวังนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ ยังไงบ้างครับ
คือไม่ควรบริโภคในปริมาณที่มากเกินไปในแต่ละวันนะคะ บางคนอาจจะมีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ถ้ากินเยอะๆ
ครับผม
แล้วก็สำหรับหญิงตั้งครรภ์หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย ถ้าจะใช้ในลักษณะเป็นสมุนไพรเพื่อการรักษา หรือกินต่อเนื่องเป็นประจำ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ
เข้าใจครับ ก็คือใช้อย่างพอเหมาะพอดี
ใช่ค่ะ ใช้แต่พอดีพอดีจะได้รับประโยชน์มากกว่าค่ะ
โอเคครับ สรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเลยนะครับว่า ใบมะกรูดที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เครื่องปรุงรสธรรมดาธรรมดาจริง ๆ แต่เป็นสมุนไพรไทยที่แบบเล็กพริกขี้หนูของแท้เลย มีคุณค่าทั้งในแง่สุขภาพ เป็นเครื่องหอมก็ได้ แล้วยังเอามากินได้ตั้งหลายแบบ เป็นของดีใกล้ตัวที่น่ากลับมาสนใจมากๆเลยครับ
วิจัยใหม่ ๆ มายืนยันอีก มันก็น่าจะจุดประกายความคิดต่อได้นะคะว่า เอ๊ะ หรือว่ามีสมุนไพรไทยพื้นบ้านอื่น ๆ อีก ที่อยู่ใกล้ ๆ ตัวเรานี่แหละ อาจจะมีศักยภาพดีๆ ซ่อนอยู่ คล้าย ๆ กัน ที่แบบรอให้เราไปค้นพบ หรือนำมาใช้ประโยชน์ให้ดีขึ้นเพื่อสุขภาพในยุคนี้ ก็น่าคิดนะคะ อาจจะทำให้เรามองสิ่งที่คุ้นเคยรอบตัวในมุมมองใหม่ ๆ ได้ค่ะ